มาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ ใช่ปะ
ไม่ใช่มาม่ามาเลเซีย
ใช่นะคะมันคือมาม่ามาเลเซียมาม่าที่เผ็ด ที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคน คัดตรงนี้นะ ไม่ไหวไม่ไหว สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับช่วงมีมีรีวิวอีกเช่นเคยนะคะวันนี้น้องมีมีนะคะ เพื่อนๆต้องสงสัยแน่เลยว่าทำไมหนูใส่ชุดสีแดงแล้วก็มีอันนี้สีดำนะคะวันนี้ซึ่งหนูก็จะมากินให้ทุกคนดูกันนะคะทุกคนวันนี้หนูก็จะมากินมาม่ามาเลเซียนะคะที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคนแล้วก็จะมาดูกันนะคะว่าหนูจะกินได้หรือเปล่านะคะปกติหนูจะกินได้แค่ตรงนี้นะคะ หน่วย50,000นะคะจะกินได้แค่50,000แต่วันนี้หนูจะต้องมากิน1 ล้านเลยนะคะเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะและหนูก็ไม่เคยกินมาก่อนนะคะทุกคน มันจะเป็นแบบ มาม่ามันจะเป็นสีดำๆนะคะทุกคน แต่ว่าตรงเนี้ยมันเผลอไปเจาะรูมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันนะคะ มาดูกันว่ามันจะเป็นแบบไหน แล้วมันจะดูแค่ไหน แล้ว ซอสคือ โอ้ทุกคน เนี่ยซอสคือแบบว่า ดำมากโอ้โหแล้วจะกินไหวไหมเนี่ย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  แล้วมาม่าหนูเป็นสีดำด้วย
ว้าว
หนูก็ต้องขอตัวไปกดน้ำใส่มาม่าก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ไปบีบซอสที่เผ็ดอันนี้ ตอนนี้นะคะหนูก็ได้นะคะหนูก็ได้ทำการ ต้มมาม่าแล้วก็ใส่ซอสเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนโอ้โห ทุกคนดูสิโอ้โห ตอนนี้นะคะหนูมีตัวช่วยพร้อมแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือน้ำและนี่ก็คือนมนะคะตอนนี้หนูเจาะนมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทุกคน ตอนนี้น่ากินมากคือ กลิ่นมันหอมมากเลยนะแต่คือหนูกลัวว่าหนูจะกินไม่ได้นะสิ น้ำลายไหลนะ น้ำลายไหลมากอะแค่เส้นเดียวก่อนนะ เพราะว่าไม่งั้นนะหนูเผ็ดแน่ๆเตรียมนะ ไม่เคยกินเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห หนูคงต้องกินทีละเส้นทีละเส้นอะ ไม่งั้นหนูเผ็ดตายแน่เลยค่ะทุกคน เผ็ดมาก ทุกคนหนูไม่เคยเจออะไรที่เผ็ดขนาดนี้มาก่อนเลยนะคือตอนนี้หนูกินนมไม่หยุดเลย คือมันเผ็ดขึ้นสมองเลยนะ ไม่ไหวค่ะมันแค่เส้นเดียวเองนะ แล้วก็จะมากินต่อนะ เนื้อแบบนี้ หนูขอกินต่อดีไหม
ลุ้นอยู่เนี่ยลุ้นอยู่เนี่ย สู้นะ
นี่นะ สตินะทุกคนนะ 1 2 3หนูสามารถกินต่อได้โดยที่ต้องมีนมนะคะ กินน้ำไป ทุกคนมันจะแบบว่า มันจะแบบเสบปากนะคะทุกคน คือมันเผ็ดมากมากมาก กินต่อค่ะทุกคนเอาคำใหญ่เท่านี้ไหมไม่ไหวหรอก
เอาสิเอาเลย
ฮะ
กล้าปะล่ะ
ไม่กล้า เตรียมทุกคน 1 2 3เผ็ด หนูจะกินต่อนะคะจนหนูจะเผ็ดจนหนูทนไม่ไหวนะคะทุกคน หนูขอไปเอานมเพิ่มก่อนนะคะตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้เอานมเพิ่มมาแล้วนะคะคือตอนแรกอะ ตอนกินไปคำแรกอะมันจะไม่เผ็ดนะคะทุกคนแต่พอกินแบบ คำที่สองคำที่สามกินเยอะๆจนเราไม่ได้กินน้ำมันจะเผ็ดมากเลยนะคะทุกคน เราก็จะมากินต่อนะคะเราจะกินไม่ไหวนะคะทุกคน ทุกคนไม่ไหวจริงๆ
ยอมแพ้ยัง
เจ็บปากค่ะทุกคน แล้วหนูก็ต้องขอนะคะ ยังไม่ขอลานะคะหนูจะขอกินอีกแค่คำนึงนะคะแล้วหนูก็จะลาไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เราเผ็ดมาก เยอะไปเยอะไป มันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมากินต่อนะคะแล้วก่อน ทุกคน แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ก่อนที่หนูจะลาไปหนูมีคำถามให้เพื่อนๆเพื่อนๆแนะนำไหมคะว่า หนูกินมาม่าเผ็ดเนี้ยกินไปกี่คำนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เผ็ดมาก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มีมีรีวิว